เคยไหม วางแผนชีวิตไปถึงปีหน้า แต่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า จะมีคืนนี้ครบหรือเปล่า เราตื่น เราเร่ง เรารีบใช้ชีวิต เหมือนทุกวันจะมีวันพรุ่งนี้รออยู่เสมอ แต่ไม่มีใครบอกได้เลยว่า จะมีลมหายใจถัดไปหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่ง ชื่อว่ามรณสัญญาสูตร ท่านถามภิกษุว่าเธอระลึกถึงความตายอย่างไร บางรูปตอบว่า ระลึกวันละหนึ่งครั้ง บางรูปตอนกินข้าว บางรูปตอนหลับตา แต่พระองค์กลับตรัสเพียงเบาๆว่า อย่างนั้นยังช้าเกินไป แล้วแบบไหนจึงไม่ช้า แบบที่รู้ว่า ลมหายใจเข้าอาจไม่มีลมหายใจออก และลมหายใจออกอาจไม่มีลมหายใจเข้า